สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้าน Story นะครับ เป็นช่องที่นำเสนอข่าวสารของประเทศเพื่อนบ้านมาเล่าสู่กันฟังนะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 20 นะครับเรื่องเชียงตุงนะครับมีคอมเมนต์ เห็นด้วยกับ ที่จะให้เชียงตุงมาอยู่กับไทยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ 44 ท่านแล้วนะครับ ส่วนท่านที่ไม่เห็นด้วยก็ยังไม่ถึง 10 นะครับ มีคอมเมนต์เข้ามาท่านแรกบอกว่า ถ้าได้ก็ดีครับ แต่กลัวปัญหาจะเกิดขึ้นมากมายหรือเปล่า ได้นี่หมายถึงว่าได้เชียงตุงมารวมกับไทยนะครับ ก็ดีแต่ปัญหาจะเกิดขึ้นหรือมากมายจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็เกิดแน่แหละครับปัญหาเกิดขึ้นมากมาย อย่ามีปัญหาก็ต้องแก้แหละครับเหมือนกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นแหละครับปัญหา ก็มีมากมายนะครับแต่ถ้าเราจะตัดปัญหาโดยการว่ายก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้กับมาเลเซียไปซะจะได้หมดปัญหา มันก็ได้นะครับ แต่เราต้องเสียแผ่นดินใช่ไหมล่ะ ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ จะเห็นดีด้วยไหมนะครับแก้ปัญหาแบบนั้นนะครับแต่ถ้าเราได้เชียงตุงมาเราได้แผ่นดินเพิ่มแต่เอาปัญหามาด้วย มันก็คุ้มนะครับเพราะว่าแผ่นดินเขาสวยงามน่าอยู่นะครับ สิ้นสงครามโลกครั้งที่สองในตอนนั้นพม่าเจริญกว่าไทย ไทยใหญ่เลยมารวมกับไทย ไม่ใช่นะครับ ในสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั้นน่ะ เชียงตุงเป็นของไทยนะครับไทยไปครองอยู่3 ปีนะครับ ไทยไปครองอยู่3 ปี ผู้พันผินชุนหวันไปปกครองอยู่ตรงนั้นนะครับเรา ตีได้เรารบได้นะครับ เราครองอยู่3 ปีพอสิ้นสงครามโลกที่สอง อังกฤษชนะใช่ไหมล่ะ ไทยแพ้ ก็ต้องคืนเชียงตุง ไม่ใช่ว่า พม่าเจริญ แล้วเชียงตุงไปอยู่กับ พม่าไม่ใช่นะครับคือเราแพ้สงครามนะครับ เราแพ้สงครามเราก็เลยต้องคืนเชียงตุงให้กับ พม่าไปนะครับนั่นแหละครับคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเขาเห็นว่าพม่าดีแล้วไปอยู่กับพม่าไม่ใช่นะครับ ตอบแบบไม่ต้องคิด ชาวเชียงตุงและรัฐฉาน ต้อง จงรักภักดีต่อในหลวงโดยไม่มีข้อแม้ และอาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองแบบทหารกองพล 93 ที่ร่วมรบกับทหารไทย ที่สู้กับคอมมิวนิสต์จนเลือดทาแผ่นดินจึงได้รับบำเหน็จรางวัลสมใจหมายนะครับ ชาวเชียงตุงนะครับเขาก็สู้อยู่นะครับปัจจุบันนี้แต่เขาไม่ได้สู้เพราะว่า จะมารวมกับไทยนะครับเขาสู้เพราะว่าเขาอยากเป็นประเทศอิสระอยากเป็นอิสระ ที่เขาสู้อยู่ในปัจจุบันไม่ได้สู้กับพม่าโดยตรงนะครับสู้กับว้า เพราะว้าก็คิดเหมือนเขาเช่นกันนะครับ ว้าก็คิดเหมือนเขาว้ากำลังอยากจะตั้งประเทศว้าขึ้นมานะครับเขาก็เลยจะเอาเชียงตุงเขาไปรวมเป็นประเทศด้วยนะครับ ก็เลยสู้กันอยู่แบบนี้นะครับต่างคนต่างจะตั้งประเทศแต่ไม่ได้ คิดอย่ารวมกับไทยนะครับ แต่ถามว่าคนเชียงตุงอยากรวมกับไทยไหมเขาอยากรวมเพราะว่าเขาไม่มีความสามารถที่จะ สู้กับว้าได้สู้กับพม่าได้นะครับ ถ้าหากไทยช่วยเขาสู้ได้แน่นอนเขาคิดอย่างนั้นนะครับเขาก็เลยอยากจะรวมกับไทยดีกว่าจะไปตั้งเองโดยที่ ไม่มีกองกำลังทหารหรือไม่มีอาวุธเพียงพอนะครับ คนต่อไปนะครับเขาบอกว่า กะเหรี่ยงมอญมาเถอะได้แผ่นดิน ได้ทะเลเยอะ ติด แต่พม่าจะไม่ยอมครับ กะเหรี่ยงกับมอญ คงไม่อยากได้หรอกครับ เอามารวมกับไทยเนี่ย เขานะอาจจะอยากจะมานะครับ เพราะว่าประเทศไทยเจริญใช่ไหมล่ะ อยากมาทำงานแต่ไทยคงไม่อยากได้หรอกครับไม่ใช่คนไทยนะครับ ไม่ใช่เชื้อสายไทยพูดไทยก็ไม่ชัด ให้พูดว่า เอาหินหนู ไหมนะครับ เอาหินหนุนไหม ไม่ใช่เอาหินรองรถนะครับรองล้อรถนะ เอาหินหนุนไหมเนี่ยเขายังพูดไม่ได้นะครับ ก็เลย คงไม่อยากได้หรอกครับไม่อยากได้มอญไม่อยากได้กะเหรี่ยงหรอกครับ แต่เชียงตุงเนี่ยคนไทยด้วยกันนะครับ คนพูดภาษาไทยนะครับ ตระกูลไตกระได ผมคิดว่าว้า ถอนออกแน่ครับ ไม่กล้ารบกับไทยหรอกนะครับ ก็ไม่แน่ครับไม่แน่ ที่ว่ากำลังเหิมเกริมกำลังอยากจะรบเนี่ย คำสั่งเบื้องบนนะครับคำสั่งของจีนครับของจีนเขาได้อาวุธจากจีน ได้ อะไรต่างๆนานาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนานาแม้แต่ บางทีก็อาจจะมีคนจีนเข้าไปปลอมเป็นว้าปนอยู่ด้วยนะครับ ปลอมไว้ทำไมต้อง จีนต้องสนับสนุน จีนก็อยากได้แผ่นดินนี้เช่นเดียวกันนะครับ จีนก็วางแผนว่าว้านี่มีแผ่นดินน้อยไปก็เอาเชียงตุงด้วยก็เลยให้เชียงตุงให้ว้านั้นมาล้อมเชียงตุงแล้วก็ยึดเชียงตุงไปซะ และจีนก็จะมา ขยายดินแดนมาถึงนี่นะครับ มาถึงรัฐฉานนี่แหละครับจริงๆแล้วเขาอยากได้มาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วล่ะครับ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าเฉียนหลงฮ่องเต้นะครับ ยกทัพมาตีเอายึดจะเอาเชียงตุงนี่ถึง4รอบนะครับแต่แพ้พม่านะครับ แพ้พม่าถึง4รอบเลย เขียนสนธิสัญญากันว่า ขอให้ยอมรับว่าเชียงตุงหรือรัฐฉานเนี่ยขอให้ยอมรับว่ารัฐฉานนี้เป็นของพม่า ในครั้งที่4นะครับรบครั้งที่4ก็เลยเซ็นสัญญากันตรงนี้เชียงตุงหรือว่ารัฐฉานก็เลยเป็นของพม่าเขาอยากได้มาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมาคิดนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ว้าแดงขอเวลา1 เดือนเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะรบกับไทยครับ ไม่ใช่ครับ1 เดือนที่เขาเตรียมความพร้อมเนี่ยเขาเตรียมความพร้อมรบกับเชียงตุงนะครับ ว้านี่ก็มีฉานว้าเหนือว้าใต้ใช่ไหมล่ะว้าเหนือก็อยู่ตรง ด้านเหนือของ รัฐฉานนะครับของเชียงตุงนะครับ ด้านใต้นี้ก็นี่แหละครับอยู่ใกล้ๆกับอำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่แหละครับ ด้านใต้ก็อยู่นี้เขา โอบล้อมแต่ก่อนนี้พื้นที่นี้ ขุนสานะครับขุนสาครอบครองพื้นที่นี้ขุนสาครอบครอง แต่ว้ามารบ กับ ขุนสาช่วงอ่อนกำลังนะครับพอขุนสาที่มาอยู่ตรงนี้มารบตรงนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะตั้งประเทศใหม่นะครับตั้งรัฐฉานขึ้นมาใหม่ ไม่อยู่ใต้การปกครองของพม่านะครับ โดยที่ขุนสาค้าเฮโรอีนนะครับ ค้าเฮโรอีนแล้วก็ ซื้ออาวุธนะครับซื้ออาวุธแล้วก็สู้กับพม่าสู้กันยื้ออยู่เนี่ยสู้ไปสู้ไปสู้มาก็ สู้ไม่ได้นะครับก็แก่ตัวลงแก่ตัวลงก็เลยมอบตัวกับพม่าบอกว่าต่อไปนี้จะไม่ทำอีกแล้วจะไม่สู้กับพม่าอีกแล้วขออยู่ด้วยความสงบแต่ห้ามมาจับนะขออยู่ต่างคนต่างอยู่ขออยู่อิสระ พอ ขุนสาอ่อนกำลังลงไม่สู้แล้ว ว้าก็เลยมายึดที่ตรงนี้ก็เลย เอาที่ของขุนสาที่เคย รุ่งเรืองมาอยู่ทำไมขุนสาอยู่ได้ก็เพราะว่า เป็นไตกระไดเป็นชาวไทยด้วยกันไทยก็ช่วยสนับสนุนขุนสาก็เลยอยู่ได้นะครับ แต่พอว้ามาอยู่เรากลับไม่ชอบนะครับไม่ชอบเพราะว่า จากการค้าเฮโรอีนของขุนสากลายมาเป็นค้ายาบ้านะครับ ของว้านะครับของยาบ้าของว้ามาตั้งโรงงานที่นี่แล้วก็มา มีอิทธิพลอยู่ที่นี่ เราก็เลยไม่ชอบจริงๆแล้ว เราเคยรบกับว้านะครับ ถ้าข้ามไปเมื่อไหร่ก็แพ้เขานะครับเพราะว่าเขาชำนาญพื้นที่นะครับเขาชำนาญพื้นที่ โอ้ยทหารไทยไปตายในเสียชีวิตในที่นั่นนะครับ เก็บศพยากนะครับเพราะว่าเขา มัน ไม่ชินกับสภาพพื้นที่นะครับก็เคย สู้กับเขามาแล้วนะครับแล้วก็เคยเสียชีวิตมาแล้ว ด้วยฝีมือของว้านี่แหละครับ เขาเก่งนะครับเขาเก่งในการรบ แบบภาคพื้นดินนะครับเขาเก่งเขาชำนาญพื้นที่ เราสู้เขาไม่ได้หรอกถ้าหาก เอาทหารเข้าไปลุยกันเนี่ยสู้เขาไม่ได้หรอกเขาเก่งกว่านะครับแต่ถ้าเอาระเบิดยิงปืนใหญ่เข้าไปหรือว่าเอาระเบิดไปใส่เครื่องบินไปทิ้งเนี่ย เราได้เปรียบเราชนะแน่นอนนะครับ <laughs> ถ้าทำแบบนั้นนะครับเพราะว่าอาวุธเรานี่ทันสมัยกว่านะครับ เพราะว่าเขาไม่มีเครื่องบินไงเขาไม่มีเครื่องบินแต่เรามีใช่ไหมล่ะ ถ้าเอาเครื่องบินไปสู้นี้เขาแพ้เราแน่นอนนะครับ แล้วก็เราก็มีปัจจุบันนี้เราก็มีดาวเทียม ด้วยนะครับเพราะว่าเรามองเห็นหมดว่าเขาทำอะไรอยู่นี่เรามองเห็นหมดทุกซอกทุกมุมนะครับ เพราะฉะนั้นการจะยิงปืนใหญ่หรือยิงอะไรเข้าไปนี่แม่นนะครับไม่มีปัญหานะครับถูกทุกจุดนะครับ นี่แหละคือสภาพปัจจุบันถ้ารบกันอีกเนี่ย เราชนะแน่นะครับแต่ ที่เขามาตั้งฐานทัพ อยู่ตรงนี้เพื่อบุก เชียงตุงบุกรัฐฉานนะครับอย่าเข้าใจผิดว่าเขาจะบุกไทยไม่บุกหรอกครับ ไม่กล้านะครับไม่กล้าแน่นอนนะครับ แต่ที่เขาทำทุกวันนี้ทำตามคำสั่งจีนนะครับให้รู้ว่าทำตามคำสั่งจีน เราก็เลยกลัว ไทยนี่กลัวแต่ก่อนก็ นั่นนะครับแต่ก่อนก็ อะไรละฮึกเหิมจะ สู้กับว่า เปิดเพลงสุดดินคือถิ่นน้ำเขตข้ามไทยสุดแนว เราถอยไปไม่ได้อีกแล้วพื้นดินสิ้นแนวทะเลกว้างใหญ่นะครับปลุกใจฮึกเหิมให้สู้กับเขา แต่พอปัจจุบันนี้ เสียงอ่อนลงนะครับหงอยนะครับ หงอยเราไป รบกับเขาแล้วจะได้อะไร มันจะได้อะไรมันจะเกิดอะไรผลดีอะไรขึ้นมา ได้ครับได้เชียงตุงไง เพราะเขาจะยึดเชียงตุงนะ เขาจะยึดเชียงตุงถ้าเรา ส่งทหารเข้าไปช่วยเชียงตุงใช่ไหมล่ะป้องกันว้าไม่ให้ตีเชียงตุงแล้วก็ตั้งเชียงตุง เป็นส่วนหนึ่งของประเทศเรา เราก็ได้แผ่นดินเพิ่มไงนะครับแต่เราจะเอาไหมเราจะสู้ไหม แต่ไม่เอาหรอกครับไทยเขาคิดว่าไม่เอากลัวจีน เพราะจีนเขาคิดแบบนั้นเช่นเดียวกันเขาคิดมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับ เขาคิดว่าจะเอาแผ่นดินให้ได้นะ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าเฉียนหลงฮ่องเต้ได้ ยกทัพมาตีทั้ง4รอบนะครับเพื่อจะเอาแผ่นดินตรงนี้นะครับ ปัจจุบันนี้เขาก็ยังคิดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นให้รู้ตามนั้นแต่เราเนี่ยกลัว นะครับจริงๆแล้ว ถ้าหากว่าเห็นเขาจะมา สู้กับไทยนี่ถามว่าไทยชนะเขาได้ไหมเนี่ยครับยากนะครับ ยากนะครับที่จะไปชนะว้าได้เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีแผ่นดินไม่มีประเทศของตัวเองใช่ไหมล่ะนั่นแหละคือจุดแข็งนะครับ คือจุดแข็งคือเราไม่รู้จะไปโจมตีตรงจุดไหนใช่ไหมล่ะเพราะว่าเขาไม่มีประเทศ เขาไปไหนก็ได้เนี่ย ก็เหมือนกับที่อเมริกาไปบุกอัฟกานิสถานละคือรัสเซียไปก่อนนะครับรัสเซียจะยึดอัฟกานิสถาน รัสเซียบุกอัฟกานิสถานอยู่ถึง10 ปีนะครับ เพราะว่า เมื่อไปบุกเขาเขาก็หนีไปประเทศรอบข้างนะครับเขาก็หนีไปอยู่ประเทศรอบข้าง ก็ไปรัสเซียก็ไปตั้งฐานทัพที่นั่นแล้วก็ไปคอยรบกับเขาที่นั่นพอเผลอเขาก็ดอดตีพอจะเอาคืนเขาก็หนีไปประเทศรอบข้างก็ไป ลุยประเทศรอบข้างก็ไม่ได้อีกเพราะไม่ใช่ อัฟกานิสถานนะครับเพราะไม่ใช่แผ่นดินนั้น รัสเซียก็เสียเปรียบนะครับก็ถูกดอดตีตลอดนะครับทุ่มงบประมาณเข้าไปมากมายมหาศาล จน สหภาพโซเวียตล่มสลายเพราะว่ารบกับอัฟกานิสถานนะครับทุ่มงบประมาณเข้าไปไม่จบไม่สิ้น10 ปีนะครับ จนกระทั่ง เศรษฐกิจล้มเหลวนะครับแตกสลายไปก็เลยถอนกำลัง เมื่ออะไรล่ะเมื่อเอาไม่ได้แล้วเขาก็ถอนกำลังใช่ไหม อเมริกาก็เข้าไปเอาด้วยนะครับ เข้าไปเอาอัฟกานิสถานด้วยก็เจออีรอบเดิมนะครับก็คือว่า พอไปรบกับเขาเขาก็หนีไปต่างประเทศหนีไปอยู่แผ่นดินต่างประเทศ แล้ว เขาก็ดอดเข้ามาตีเรื่อยๆ อเมริกาก็รู้ว่าโอ้มันจะเป็นเหมือนโซเวียตละ เป็นเหมือนโซเวียตไม่เอาดีกว่าก็เลย ประมาณปีเดียวมั้ง ครองปีเดียวมั้งก็เลยถอนเลยนะครับก็รู้ว่ายังไงยังไงก็ไม่ชนะ ยังไงยังไงก็ไม่ชนะถ้าเรารบกับว้าก็จะเป็นเช่นเดียวกันนะครับ เราจะไปตีตรงจุดไหนล่ะเขาหนีไปได้ทุกที่นะครับ ถ้าเขาหนีเข้าพม่าล่ะเราจะเอาระเบิดไปทิ้งใส่พม่าไหมนะครับ ถ้าเรา หนีไป คาเรนีหนีไปอยู่กับคาเรนีอย่างเงี้ยเราจะไปตีคาเรนีใช่ไหมตัวนี้ก็ไปเกิดอยู่เชียงตุงอย่างเงี้ยเราจะเข้าไปตีเชียงตุงใช่ไหมเนี่ยเราก็สู้กับเขาไม่ได้เพราะว่า เขาไปไหนก็ได้ แต่เวลาเราเผลอเขาก็มาดอดปล้นดอด ชิงดอด ทำร้ายอยู่อย่างเงี้ยมันก็เดือดร้อนนะครับ เพราะฉะนั้น นี่แหละคือว่าถ้าหากเรารบกับเขาแล้วเราจะชนะไหมเนี่ยโอ้ยากนะครับ ยากเพราะเขาไม่มี ที่อยู่แน่นอนนั่นเองนะครับ มีเห็นด้วยครับนี่ก็คืออยากให้เชียงตุงมารวมกับไทยนะครับ ทหารไทยอย่าประมาทกองกำลังว้าแดงเพราะ พัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์เหนือกว่าชนชาติ ชนกลุ่มน้อยอื่น ซึ่งตั้งฐานส่วนกลาง รัฐฉานเหนือ กองกำลังส่วนหน้าที่ติด ชายแดนไทย คงเป็นหน่วย งานผลิตยาเสพติดส่งขาย ผ่านพ่อค้าคนกลางต่างประเทศ รัฐไทยไม่สามารถนำอาวุธขั้นเทพ ออกใช้ หากไม่ได้รับอนุมัติจากผู้นำ รัฐบาลไทย ใช่นะครับเพราะว่า เราประมาทว้าแดงไม่ได้นะครับ เขาได้อาวุธค้ายาเสพติดนี่ครับไปซื้ออาวุธจากต่างประเทศ เข้ามาใช้มากมายและปัจจุบันนี้ จีนก็ยังสนับสนุนอีกต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นอาวุธนี่มีมากมาย มีน่าอันตรายน่ากลัวอยู่นะครับจะไปประมาทเขาไม่ได้ แล้วเขาก็อย่างว่านะครับเขาชำนาญพื้นที่ มีทั้ง ว้าเหนือนะครับ ว้าส่วนเหนือแล้วก็ว้าใต้นะครับว้าใต้ก็ ที่มาติดชายแดนไทยนี่เราก็เรียกว้าใต้ค้ายาเสพติดนะครับ หาตำแหน่งหา ที่ที่จะไปตอบโต้เขายากนะครับ ก็จึงเป็นอันว่า แต่ ที่เราต้องการเนี่ย ไม่ต้องการจะสู้กับว้าหรอกแต่ต้องการปกป้องเชียงตุง ความคิดของแอดมินนะครับความคิดแอดมิน ถ้าสมมุติว่า จีนเขาคิดอยากจะได้รัฐฉานใช่ไหมล่ะ เราก็คิดด้วยจะไม่ดีเหรอนะครับเพราะว่าเราเคยคิดมาแล้วตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ ก็ได้เข้าไปยึด ฉานเนี่ยเอาไว้ได้นะครับ เราจะคิดแบบเดิมไม่ได้หรือเราจะกลัวทำไมจีนนะครับ เราจะกลัวทำไมจีน ประเทศอื่นก็ยังไม่กลัวจีนเลยนะครับ ประเทศ เวียดนามเนี่ยเขาก็ชนะจีนนะครับ จีนก็บุกประเทศเขา จีนไม่เคยชนะประเทศไหนหรอกครับ แพ้ญี่ปุ่นนะครับในอดีตนะครับ แต่ทุกวันไม่พูดถึงปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนี้เขามีนิวเคลียร์นะครับเขามีนิวเคลียร์อันนี้ น่ากลัวคือก็เพราะมีนิวเคลียร์เท่านั้นแหละครับ แต่ถ้ามีนิวเคลียร์เขาไม่กล้าทิ้งใส่ไทยหรอกครับเพราะว่า <laughs> ถ้าทิ้งใส่ไทย กัมมันตภาพรังสีมันก็แผ่ไปถึงประเทศเขาด้วยนะครับ มันใกล้กันนะครับ จีนไม่เคยรบชนะประเทศไหนนะครับ แพ้ญี่ปุ่นนะครับแพ้ญี่ปุ่น ในอดีต แพ้ทุกประเทศนะครับ แพ้แม้กระทั่งฟิลิปปินส์ก็ว่าได้สมัยหงวนซีโจฮ่องเต้นะครับก็คือจุบไลขานนั่นแหละครับก็คือแพ้ฟิลิปปินส์ แพ้ญี่ปุ่นแพ้ทุกประเทศรบประเทศไหนไม่เคยชนะนะครับในสมัยก่อน แพ้ อังกฤษแพ้ฝรั่งเศสแบ่งถูกแบ่งประเทศแบ่งฮ่องกงแบ่งหมาเก๊าแบ่งอะไรไปนะครับทุกประเทศเข้าไปตีจีนชนะทั้งนั้น เพราะฉะนั้น การรบเนี่ย มัน ไทยนี่ก็ไม่ใช่ว่า แย่ซะที่ไหนนะครับ เลยเราก็รบตลอดเหมือนกันไป รบในสงครามเกาหลีสงครามเวียดนามสงครามในลาวนะครับเราก็รบมาตลอดนะครับ ทุกวันนี้ เราก็ยังส่งทหารไปที่ซูดานใช่ไหมล่ะไปส่งทหารไปเชื่อเราอยากจะรบเรารบทุกที่ เราไม่ได้กลัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกทหารไทยนะครับ ปัจจุบันนี้เราก็ยัง ส่งทหารไปต่างประเทศอยู่ไปรบ ที่ ไปนั่นนะไปป้องกันประเทศซูดานนะครับ นี่แหละคือประเทศไทยนะครับ เราก็ไม่ได้ใช่น้อยถ้าหากสมมุติว่าเราจะเอา บ้านเมือง ที่เราเคยเป็นของเรามา ครั้งหนึ่งเนี่ยมากลับคืนมาเนี่ยมันจะผิดตรงไหนใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้น มันจึงเป็นเรื่องที่ว่ามันน่าสนใจนะครับ ส่งทหารเข้าไปช่วยเชียงตุง ส่งทหารเข้าไปช่วย นี่แหละครับไปช่วยกลุ่มไทยใหญ่ด้วยกันนี่แหละไทยใหญ่ ไปช่วยกลุ่มไทยใหญ่แล้วก็ไป ป้องกันเขาไว้เพราะว่าสงสารเขานะครับเพราะเขากำลังถูกรังแกด้วย ชนกลุ่มว้าเนี่ย มันก็น่าจะดีนะครับในความคิดเพราะว่าจีนก็ยัง ส่งทหารเข้าไปปนกับ ปะโอโกก้างนะครับแล้วก็ว้านี่แหละครับ ทุกวันนี้เขายังทำใช่ไหมล่ะ เราจะทำด้วยไม่ได้เชียวหรือเพราะว่าแผ่นดินนี้เราก็ เคยเป็นของไทยมาเช่นเดียวกันนะครับ พม่ายกให้ไทยดูแลแล้ว เพราะพม่าดูแลเองไม่ไหว ภาระเยอะเกินไปกลุ่มว้าใต้ก็ควรจะถอนตัวออกจากพื้นที่ด้วย เพราะพยายามยกให้ไทยดูแลแล้วเช่นกัน คือพูดถึง เขาหัวโล้นเนี่ยแหละครับเขาหัวโล้นที่ ว้าเข้ามาตั้งฐานทัพไว้ตรงนี้แหละครับ พม่าเขาไม่ดูแลแล้วล่ะครับ บริเวณนี้ มันเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้ขีด แดนกันชัดเจนนะครับขีดชายแดนกันชัดเจนแต่พม่าเขาไม่เอาแน่นอนเพราะว่า เขากำลังยุ่งอยู่นะครับกับการที่จะ รบกับชนกลุ่มน้อยต่างๆนี่แหละครับ พม่าเขาไม่ได้สนใจใช่ไหมล่ะพื้นดินของนี้มันควรจะเป็นของไทยเป็น อาจจะเคยมีขุนสามาอยู่ที่ขุนสามาอยู่ก็เพราะว่า ไทยเห็นดีด้วยนะเขาบอกว่าเป็นคนไทยด้วยกันเป็นไตกระไดนะครับ ก็มาอยู่ตรงนี้เราก็เลยยินยอมให้อยู่ใช่ไหมล่ะอันนี้คือความคิดของ คนโบราณนะครับอันนั้นผ่านไปแล้วนะครับ แต่ว่าจะมาอ้างว่าขุนสาอยู่ได้ไม่ใช่แผ่นดินไทยแน่นอนเป็นของน่าจะของว้าน่าจะครอบครองได้เพราะว่าว้า ได้มารบกับขุนสาได้มาตีขุนสาได้มายึดแผ่นดินนี้ เป็นของว้าไปแล้วเนี่ยไม่ได้จะว่าแบบนั้นไปได้ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่แผ่นดินไทยที่ให้ขุนสาอยู่เพราะว่า เป็นเชื้อสายเดียวกันเฉยๆนะครับ ก็เลยให้อยู่เฉยๆอยู่ช่วยคราว ไม่ได้ว่าให้ยกให้นะครับไม่ได้ว่ายกให้เพราะฉะนั้น การที่ว้า จะมายึดครองตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นแอดมินซัดตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ เรียกว่าเรียบร้อยตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาแล้วนะครับไม่ได้ ยืดเยื้อไม่ได้กลัวใครทั้งสิ้นหรอกครับ แต่ก่อนไทยเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ก่อนไทยเนี่ยถ้าใครขดอดเข้ามาเนี่ยโอ้ยไม่เอาไว้หรอก กะเหรี่ยงเคยมายึดโรงพยาบาลราชบุรีนั่นน่ะ เขามาตั้งข้อเรียกร้องเขาตั้งข้อเรียกร้องโน่นเขาไปตั้งข้อเรียกร้องกับพม่านั่นน่ะเขาบอกว่าให้พม่า ให้เขาเป็นอิสระ ให้พม่าเอาคนของเขาที่เอาไปติดคุกนั้นออกมา เขามายึด เพื่อที่จะต่อรองกับพม่าใช่ไหม ยึดโรงพยาบาลราชบุรีเพื่อต่อรองกับพม่าไทยไม่สนละมันแผ่นดินกู แผ่นดินกูมึงเข้ามามึงไม่รอดเนี่ยก็จัดการเรียบร้อยไม่ได้ฟังเหตุผลว่าเขาเรียกร้องอะไรด้วยซ้ำนะครับ เป็นแบบนั้นแล้วใครกล้าหือไหมล่ะทุกวันในสมัยนั้นเนี่ยใครกล้าหือใครมาโอ้ประเทศไทยรังแก ประเทศไทยทำเกินกว่าเหตุเนี่ยมีใครกล้าว่าแบบนี้ไหมใช่ไหม ก็ในเมื่อลุกล้ำเข้ามามันก็ต้อง ทำ ปกป้องแผ่นดินมันก็ถูกต้องแล้วอันนี้จะไปโอ้ย พูดออกมาได้ยังไงว่า เป็นไปไม่ได้ไทยไม่เคยเอาปืนใหญ่ไปตั้งนะครับไม่ได้เคยเอาปืนใหญ่ไปตั้ง เราไม่เคยมีความคิดแบบนั้น เรา มีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้าน พูดมาได้อย่างไงเขาลุกล้ำเข้ามานะครับ ปืนใหญ่ไปตั้งก็ตั้งไปสิไปกลัวทำไมเลยให้เขารู้ไปสิว่าเราไม่ยอมนะ โอ้อันนี้ทหารไทยนะครับทหารไทยว่าโอ้ย มาแก้ข่าวเฉยเลยบอกว่าโอ้ย ไม่มีการตั้งปืนใหญ่นะครับ ไม่มีการอะไร ไม่มีการรบไม่มีการอะไรทั้งสิ้นเป็นมิตรที่ดีต่อกัน พูดมาได้ยังไงเป็นมิตรที่ดีต่อกัน มันลุกล้ำเข้ามาแล้วจะมาเป็นมิตรที่ดีต่อกันได้ยังไงนะครับโอ้ยพูด ใช้เหตุผลนะฟังไม่ได้เลยนะครับผมฟังข่าวแล้วผมฟังไม่ได้เลยทหารไทยพูดแบบนี้นะครับ นี่แหละครับคืออยากให้รู้ว่า ทำไมว่าอยากจะเป็นนายกนะครับ จะเป็นนายกเลยสั่งลุยเลยนะครับ ยิ่งๆนะครับสั่งเลยเอาเลยไปเลยเอาให้มันเละเลยนะ เอาแบบนั้นเลยนะครับมันลุกล้ำเข้ามาได้ยังไงในแผ่นดินไทย นี่แหละครับคือสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ มันข่าวทหารก็ยังนั่นอยู่ก็ยังใจไม่ถึงนะครับใจไม่ถึงโอ้ <laughs> เป็นทหารได้ยังไงยังว่านะครับ ยินดีต้อนรับรัฐฉานร่วมกับประเทศไทยครับ ครับก็ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนนะครับคนต่อไปนะครับ แค่นั้นแค่เขาบอกว่ารักไทยจะให้บัตรเขาเลย คนพูดก็พูดง่ายเกินไปเอาอะไรคิด ถ้าเชียงตุงเป็นไทยคิดว่ามันจะมีแต่เชียงตุง หรือไงพูดโง่ๆที่ นั่นนะครับไม่อยากได้ประชากรเพิ่มหรอกครับ ที่มาเล่าให้ฟังเนี่ย ไม่อยากว่าให้ โอนสัญชาติ คน เชียงตุงให้เป็นคนไทยนี่ไม่ได้แบบนั้นนะครับ จริงๆแล้วที่พูดอยู่นี่อยากได้แผ่นดินอยากได้แผ่นดินเชียงตุง ถ้าหาก คนเชียงตุงเป็นคนไทยรักไทยมันไม่ดีตรงไหนใช่ไหมล่ะ เราอยากได้แผ่นดินเขาเราก็ต้องให้เขาเป็นคนไทยที่มันถึงจะดีใช่ไหมล่ะ ประเทศรัสเซียเขายังทำเลยประเทศรัสเซียเขาบุกยูเครนใช่ไหม เขาบุกยูเครนเขาก็ส่งแบบสำรวจไปเอ้าเซ็นหน่อยเซ็นหน่อยว่าอยากอยู่กับร่วมกับรัสเซีย อยากร่วมกับรัสเซียทุกคนก็เซ็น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 ให้ว่าอยากอยู่ร่วมกับรัสเซียเขาก็เอาอันนี้ไปอ้างกับชาวโลกว่า ส่วนหนึ่งของยูเครนนี่นะ เขาเป็นคนรัสเซียเขาอยาก มาอยู่ร่วมกับรัสเซียนะรัสเซีย ปกครองนี้ด้วยความ ด้วยความยุติธรรมด้วยความ เป็นธรรมนะ เป็นความกระทำที่ถูกต้องแล้วนะเป็นการกระทำที่ถูกต้องแล้วเขาอ้างแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ถ้าเราอยากได้เชียงตุงเราก็ต้องทำเหมือนรัสเซียนะครับก็คือว่า ให้เขาเป็นคนไทยให้เขารักไทยให้เขา ยินดีที่จะอยู่กับประเทศไทย มันถึงจะได้ไม่ใช่ว่าเอ้ย บุกทหารส่งทหารไปบุกยึดเลยเขาจะชอบหรือไม่ชอบก็ช่างเขาเราอยากได้แผ่นดินอันนั้น มันเกินไปนะครับถ้าทำแบบนั้นมันเกินไป มันก็ทำด้วยว่า นี่แหละคือว่าเหตุผลว่าทำไม จึงนั่นนะครับจึงต้อง ถามว่าเขานะรักประเทศไทยไหมนะครับ ถ้าเขารัก ก็ควรจะ รับเขามาอยู่ด้วยถามเจ้ายอดศึกไหมเนี่ย แน่นอนเจ้ายอดศึกก็บอกมาแล้วบอกว่าเมื่อใดที่ไทยบุกไทยยึด คืนนะครับ เขาจะตีช่วยเขาจะตีช่วย แตกมาเมื่อไหร่เขาใส่ต่อนะครับเขาก็ว่าอย่างนั้นเขาก็เชียร์อยู่แล้ว เขาก็อยากเป็นไทยอยู่แล้วพูดแบบนี้ก็อยากเป็นไทยอยู่แล้วนะครับก็ให้รับรู้ตามนั้นนะครับแต่ที่เขาทำไม่ได้เพราะจีน จีนก็อยากจะให้ว้ามีอำนาจ อยากปกครองรัฐฉาน อยากรวบรวมรัฐฉานเป็นของจีน นี่แหละคือปัญหา แต่เราจะไปกลัวจีนทำไม นี่นะครับคือ เรื่องที่จะให้มา เล่าสู่กันฟังนะครับใครเห็นด้วยก็เข้ามาใครไม่เห็นด้วยก็แย้งมาได้นะครับ ใครเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดแชร์ได้ยิ่งเจ็บประคุณอย่างสูงนะครับ เจอกัน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ EP ที่ 20 นะครับเรื่องเชียงตุง วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ